เมื่อชายคนหนึ่งเขานี่ได้ตื่นขึ้นมาในโลกอนาคตในปี สองพันสี่สิบห้า โดยโลกแห่งนี้ก็ถูกปกครองโดยปีศาจ และหากใครไม่ทำตามกฎของปีศาจคนคนนั้นเนี่ยก็จะต้องถูกกำจัด และเรื่องราวของเขามันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Shift กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันก็จะเริ่มต้นขึ้นที่บริษัทแบสตันที่ตอนนี้เนี่ยบริษัทได้ล่มสลายทำให้เควินการ์เนอร์ผู้จัดการกองทุนเขาจึงถูกเลิกจ้างและก็ต้องตกงานกระทันหัน ทำให้เควินเขาเนี่ยก็เลยสูญเสียทุกอย่างและเขาเนี่ยก็สิ้นหวังมาก ทำให้ในคืนนั้นเขาเนี่ยจึงไปนั่งดื่มที่บาร์และก็ได้เจอเข้ากับมอลลี่สาวสวยที่เข้ามาทักและคุยกับเขาเพราะว่าท้าพนันกับเพื่อนๆเอาไว้ว่าจะกล้ามาคุยกับเขาหรือเปล่า และทั้งคู่พวกเขาเนี่ยก็รู้สึกดึงดูดกันอย่างประหลาดจากการนั่งคุยกัน และพอแบบนั้นมันเนี่ยจึงทำให้พวกเขาทั้งสองจบลงด้วยการได้เดทกันจนกระทั่งลงเอยแต่งงาน และตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนแล้วและลูกชายเนี่ยก็มีชื่อว่าแดเนียล ซึ่งเด็กชายเนี่ยก็ได้หายตัวไปทำให้เควินกับบอนลี่เกิดความห่างเหินกันขึ้นมา และต่อมาหลังจากนั้นในวันวันหนึ่งทางด้านของเควินเขาเนี่ยก็ได้ถูกรองฝ่ายบัญชีเรียกไปต่อว่าเรื่องงานของเขาและเขาเนี่ยอาจจะต้องตกงานอีกครั้ง และในระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้านเขาเนี่ยก็ได้โทรคุยกับมอลลี่ก่อนจะเถียงกันเรื่องจ่ายค่าไฟอยู่พักหนึ่ง และตอนนั้นเองรถของเขาเนี่ยก็ได้ถูกรถอีกคันพุ่งเข้ามาชนจากด้านข้างเขาอย่างจังจนเขาเนี่ยภาพตัดไป และหลังจากนั้นเพียงแค่สักพักหนึ่งเควินเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาก่อนจะพบว่าตัวเองเนี่ยนั่งอยู่กับพื้นในซอยแห่งหนึ่งโดยมีชายคนหนึ่งเนี่ยเรียกเขาอยู่ตรงหน้า และชายคนนั้นเขาเนี่ยก็ทำแผลเบื้องต้นให้แล้วและก็เอาน้ำมาให้เขาดื่มโดยชายคนนี้เนี่ยก็เรียกแทนตัวเองว่าผู้มีพระคุณ โดยทางด้านของเควินเขาเนี่ยก็ทั้งมึนงงและบาดเจ็บโดยเขาเนี่ยก็ต้องการไปหารถของตัวเองทำให้ผู้มีพระคุณเนี่ยจึงเดินไปกับเขาด้วย และเมื่อออกมาถึงหน้าปากซอยเควินเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าผู้คนหายไปหมดเลย และถนนตรงหน้าของเขาก็เงียบและว่างเปล่าไปหมด ทำให้ผู้มีพระคุณจึงบอกเขาว่าไม่ได้มีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นกับเควินทั้งนั้น ทำให้เควินเนี่ยก็เลยพยายามจะโทรหาบอลลี่แล้วก็โทรแจ้งตำรวจ แต่ผู้มีพระคุณเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่มีทางโทรติดได้หรอกทำให้เควินเนี่ยเริ่มหงุดหงิดเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และเขานี่ก็ได้แต่มองไปรอบๆด้วยความสับสนจนผู้มีพระคุณเนี่ยชวนเขาไปทานข้าวด้วยกันทำให้พวกเขาจึงได้เดินออกไปด้วยกันในที่สุด และเมื่อเดินออกมาจากซอย พวกเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปในร้านอาหารแห่งหนึ่ง และทุกคนที่นั่นก็ดูจะรู้จักผู้มีพระคุณเป็นอย่างดี และก็ดูจะหวาดกลัวผู้มีพระคุณกันอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ทางด้านของผู้มีพระคุณ เขาเนี่ยจึงได้อธิบายให้เควินฟังว่า เขาเนี่ยได้เป็นคนเปลี่ยนสลับทุกอย่างให้เควินแล้ว เพื่อเป็นการสร้างความวุ่นวายเล็กน้อย โดยทางด้านของมอลลี่เอง เธอเนี่ยก็ถูกแทนที่เป็นอีกเวอร์ชั่น ที่สามีสัญญาว่าจะจ่ายค่าไฟให้จริงๆ โดยเควินเนี่ยก็ไม่เชื่อ และต้องการให้ผู้มีพระคุณพิสูจน์ให้เขาเห็น และเมื่อได้ยินแบบนั้นทำให้ผู้มีพระคุณ เขาเนี่ยจึงทำให้พนักงานเสิร์ฟอย่างทีน่าหายวับไปจากตรงหน้าของเควินในทันที พร้อมกับบอกว่าเขาเนี่ยได้ส่งทีน่าไปยังโลกที่ทีน่าไม่เคยมีตัวตนเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้เควินเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทางด้านของผู้มีพระคุณ เขาเนี่ยก็อธิบายต่อว่า บนโลกแห่งนี้มีโลกคู่ขนานอยู่หลายใบ และเขาเนี่ยก็เป็นผู้ส่งคนไปแทนที่คนนั้นอีกคนในโลกต่างๆ และผู้มีพระคุณ เขาเนี่ยก็ต้องการให้เควินทำงานบางอย่างให้กับเขา โดยบอกว่าเขาเนี่ยสามารถเสกให้เควินเป็นอะไรก็ได้อย่างที่ต้องการ หรือแม้กระทั่งเสกให้มอลลี่เป็นอย่างที่เควินอยากให้เป็นยังไงก็ได้ และเควินเขาเนี่ยจะได้หลุดพ้นจากชีวิตเสงเคร่งและมีแต่ความรุ่งโรจน์ในชีวิต และเมื่อได้ยินแบบนั้นทำให้ทางด้านของเควิน เขาเนี่ยจึงรู้ได้ในทันทีว่าผู้มีพระคุณเนี่ยก็คือซาตาน ทำให้เขาจึงเริ่มสวดมนต์อ้อนวอนขอให้พระเจ้าช่วยเขา และพอเห็นแบบนั้น นั่นจึงทำให้ผู้มีพระคุณโมโหมาก โดยเควินเนี่ยก็ได้สวดมนต์ต่อไป จนผู้มีพระคุณเนี่ยหายวับไปจากตรงหน้าเขาอีกคน ทำให้หลังจากนั้นเขาเนี่ยก็เดินออกไปจากร้าน โดยได้แต่กล่าวขอโทษพ่อแม่ของทีน่าที่เขาเนี่ยทำให้ต้องเสียลูกสาวไป โดยรู้ว่าไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว และเขาเนี่ยก็ติดอยู่ในโลกคู่ขนานนี้ไปเสียแล้ว และต่อมาหลังจากวันนั้น ตัวของเควิน เขาเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ไม่ใช่โลกของเขามาเป็นระยะเวลาห้าปีแล้ว และตอนนี้เขาเนี่ยก็ทำงานอย่างลับๆในการตามหาตัวผู้เปลี่ยนให้เจอ โดยผู้เปลี่ยนนั้นบางครั้งเนี่ยก็เป็นนักการเมือง เป็นนักบวช และพวกเขาเนี่ยก็ทำให้ผู้คนนับพันล้านคน และคนที่สร้างปัญหาหายไปจากโลกแห่งเผด็จการ และสงครามอันโหดร้าย จนเหลือแต่โลกที่สงบสุข จนกระทั่งในวันหนึ่ง ผู้มีพระคุณเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ก็จะทำให้โลกใบนี้เนี่ยทรุดโทรม ยากจนข้นแค้น เพื่อให้ควบคุมได้ง่าย และหากเควินเจอตัวผู้เปลี่ยน เขาเนี่ยอาจจะกลับไปยังโลกใบเดิม และกลับไปหามอลลี่ได้อีกครั้ง โดยทางด้านของเควิน เขาเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่ในโลกที่ถูกควบคุมโดยผู้มีพระคุณ และเขาเนี่ยก็ช่วยคนอื่นเท่าที่จะช่วยได้ และเขาเนี่ยก็ยังคิดถึงมอลลี่อยู่ตลอดเวลา โดยที่นี่เขาเนี่ยก็ได้ใช้ชื่อปลอมในการดำเนินชีวิต เพราะเขาเนี่ยได้สวดอธิษฐานแบบผิดกฎของที่นี่ในร้านอาหารเมื่อคราวนั้น ทำให้เขาจึงกลายเป็นผู้ปฏิเสธตั้งแต่นั้นมา แม้แต่พระคัมภีร์เนี่ยก็เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทำให้เควินเขานี่จึงแอบเขียนพระคัมภีร์ขึ้นมาใหม่จากความทรงจำที่เขาเนี่ยพอจะจำได้ให้ใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุด และก็ได้ส่งสิ่งที่เขาพิมพ์ให้กับเกเบรียลเพื่อนของเขาเพื่อนำไปแจกจ่ายอีกทางตัวของเกเบรียลเขาเนี่ยก็ยังคอยช่วยเควินในการตามหาผู้เปลี่ยนด้วยอีกแรง โดยหลังจากวันนั้นตัวของเควินเขาเนี่ยก็เริ่มป่วยจนทำงานไม่ไหวแต่ก็ยังคงไม่ยอมแพ้ โดยทางด้านของเกเบรียลพอเห็นเพื่อนเนี่ยดูแย่ลงเขาเนี่ยก็เลยแนะนำให้เขาเนี่ยลองไปที่โรงภาพยนตร์ดู แต่เควินเนี่ยก็ไม่ชอบดูหนังแต่ก็ตัดสินใจจะไปลองดูเพราะไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว และระหว่างที่เขาเนี่ยเดินไปที่โรงหนังเขาเนี่ยก็ได้เจอกับลุโซเจ้าของโรงหนังที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว และลุโซนั้นก็ยังคงตามหาแมวที่หายไปอยู่เหมือนเดิมและก็อาศัยอยู่ในโรงหนัง ทำให้เขาจึงได้พาเควินเข้าไปข้างในแล้วก็ปล่อยให้เขาเนี่ยได้ดูหนังไปตามลำพัง โดยโรงหนังแห่งนี้ก็จะฉายเรื่องราวของผู้คนจากโลกแห่งความเป็นจริง ทำให้เควินก็ได้เห็นตัวเองในอีกหลากหลายอาชีพและก็ได้เห็นมอลลี่แบบแตกต่างกันไปในโลกคู่ขนานต่างๆ และเขาเนี่ยจึงหมกมุ่นอยู่กับการมาดูภาพของเธอไม่ยอมหยุดและในตอนนั้นภาพในตอนที่แดเนียลหายตัวไปเนี่ยก็ได้ผุดเข้ามาในความทรงจำของเขา และตอนนั้นเขากับมอลลี่เนี่ยก็ทะเลาะกันอย่างหนักโดยมอลลี่เนี่ยก็ได้กลายเป็นคนติดเหล้าส่วนเขาก็ต้องเข้ารับการบำบัดทางจิต โดยหลังจากที่ออกจากโรงหนังมาเควินเนี่ยก็ได้ไปค้นหาเหล้ากินในถังขยะ แต่โชคเนี่ยก็ยังดีที่ลาจิตเพื่อนอีกคนของเขาเนี่ยมาเห็นก่อนก็เลยชวนเขาเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันในอพาร์ตเมนต์ของลาจิต โดยลาจิตเนี่ยก็มีภรรยาและลูกสาวสองคน โดยในระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่ภรรยาของลาจิตเนี่ยก็ลุกขึ้นไปล็อกประตูทำให้ลาจิตเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยแอบได้ยินเกเบรียลเรียกชื่อจริงของเควินและเห็นพระคัมภีร์ของเควิน และพวกเขาเนี่ยก็เชื่อและอยากให้เควินช่วยสอนและก็เล่าเรื่องให้ลูกสาวทั้งสองฟัง โดยพอได้ยินแบบนั้นเควินเนี่ยจึงได้เล่าเรื่องของโยบให้ลาจิตและครอบครัวฟัง โดยโยบนั้นเขาเนี่ยก็อธิษฐานต่อพระเจ้า แต่ทว่าวันหนึ่งพระเจ้าเนี่ยก็เลิกปกป้องเขาและก็ปล่อยให้ปีศาจมาทำร้ายเขา ทำให้ภรรยาและลูกของเขาเนี่ยก็ถูกพรากไป แต่สุดท้ายเขาเนี่ยก็ได้ทุกอย่างกลับคืนมาและก็มั่งคั่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย โดยในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังเล่าอยู่นั้นข้างนอกเนี่ยก็ได้มีเสียงสัญญาณเตือนภัยดังขึ้น ทำให้พวกเขาเนี่ยจึงเปิดข่าวในทีวีดูก่อนจะได้เห็นข่าวว่าผู้มีพระคุณเนี่ยกลับมาแล้วและกำลังตามหาตัวเควินอยู่ ทำให้ทางด้านของเควินเขาเนี่ยจึงรีบออกไปจากอพาร์ตเมนต์ของลาจิตในทันที และหลังจากนั้นในวันถัดมา ในวันนี้นะครับเควินเนี่ยก็ได้ไปที่โรงหนังอีกครั้งแม้จะไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เห็นมอลลี่อีกหรือไม่เพราะหนังที่ลูโซได้มานั้นมันเนี่ยก็เป็นแบบสุ่มไปเรื่อยๆ และลูโซเองเขาเนี่ยก็ไม่อยากซวยไปกับเควินด้วย แต่ในวันนี้เควินที่ได้ดูหนังเขาเนี่ยก็ได้เห็นมอลลี่ที่เป็นนางพยาบาลและก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวโดยเธอเนี่ยก็ไม่ได้สวมแหวนแถมยังมีมอลลี่ที่เป็นศิลปินเป็นอาจารย์และเควินเนี่ยก็ได้เลื่อนเปลี่ยนช่องไปจนได้เจอมอลลี่ของเขามอลลี่ที่สวมสร้อยคอที่เขาซื้อให้ และเธอเนี่ยก็ได้ถูกผู้มีพระคุณสลับตัวไป ทำให้ทางด้านของเควินที่เห็นแบบนั้นจึงขอร้องให้ลูโซ่เนี่ยช่วยเขาและเขาเนี่ยต้องการหาให้ได้ว่ามอลลี่เนี่ยอยู่ที่ไหนในตอนนี้ และเมื่อได้ยินแบบนั้นลูโซ่เนี่ยก็เลยบอกเควินว่าต่อให้หาเจอว่ามอลลี่อยู่ที่ไหนในโลกไหนแต่ถ้าไม่มีกำไลข้อมือของผู้มีพระคุณหรือผู้เปลี่ยนคนอื่นๆเขาเนี่ยก็ไปหาเธอไม่ได้อยู่ดี ทำให้ทางด้านของเควินพอได้ยินเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะไปขโมยกำไลข้อมือนั้นมาให้ได้ และเมื่อตัดสินใจได้แบบนั้นแล้วทำให้หลังจากนั้นเควินเนี่ยก็ได้รีบเอาพระคัมภีร์หน้าสุดท้ายไปให้กับเกเบรียลก่อนจะขอให้เกเบรียลเนี่ยช่วยหาปืนเถื่อนมาให้หน่อย ทำให้เกเบรียลเนี่ยก็เลยบอกเพื่อนว่าปืนเนี่ยใช้ยิงซาตานไม่ได้หรอกเพราะผู้มีพระคุณเนี่ยก็จะเปลี่ยนที่ทำให้ตัวเองเนี่ยหายตัวไปได้อยู่ดีแต่ทว่าทางด้านของเควินเขาเนี่ยก็แค่ต้องการปืนไปใช้ขู่เท่านั้น ทำให้เกเบรียลเนี่ยก็เลยยอมเอาปืนให้กับเควินไปพร้อมเตือนไปว่าการจะเข้าถึงตัวผู้มีพระคุณได้นั้นมันเนี่ยคงไม่ง่ายแน่ๆโดยเมื่อได้ปืนมาแล้วทำให้ต่อจากนั้นเควินเนี่ยก็ได้แอบซุ่มดูตรงที่บริเวณผู้มีพระคุณจะปรากฏตัวต่อหน้าฝูงชน ซึ่งตรงนั้นเองก็มีตำรวจของผู้มีพระคุณอยู่เต็มพื้นที่ และเขาเนี่ยจึงตัดสินใจย่องเข้าไปในลานที่ผู้มีพระคุณเดินเข้าไป แต่พอผู้มีพระคุณเห็นเควินเข้ามาพร้อมกับปืนเขาเนี่ยก็ได้หายวับไปในทันใด และลานนั้นก็ได้กลายเป็นห้องพักของเควินไปทันที สุดท้ายนอกจากจะไม่สามารถเข้าหาผู้มีพระคุณได้แล้วเควินเนี่ยยังถูกตำรวจยิงเข้าที่แขนบาดเจ็บจนเขาเนี่ยหนีออกไปจากห้องนั้นไม่ได้ แต่แล้วในระหว่างที่เขาหงุดหงิดและโวยวายต่อพระเจ้าผู้มีพระคุณเนี่ยก็ได้โผล่มาอยู่ตรงหน้าของเขาแล้วก็เอาปืนของเขาไปพร้อมกับทำให้เกเบรียลเนี่ยมาอยู่ในห้องด้วยอีกคนพอรู้ว่าปืนนั้นเนี่ยเป็นของเกเบรียล และพอทางด้านของเกเบรียลเขาเนี่ยได้เห็นผู้มีพระคุณเข้าเขาเนี่ยก็ได้ปฏิเสธเสียงแข็งทันทีว่าเขาเนี่ยไม่เคยรู้จักเควินมาก่อนอีกทั้งยังทำตามคำสั่งของผู้มีพระคุณที่บอกให้เก็บขยะในห้องอย่างง่ายดายจนเควินเนี่ยถึงกับอึ้งไป ทำให้ผู้มีพระคุณเนี่ยจึงได้ทีบอกกับเควินว่าแม้แต่เพื่อนที่เขาไว้ใจก็ยังโกหกได้หน้าตาเฉย และพระเจ้าที่เขาเฝ้ารออ้อนวอนให้ช่วยก็คงไม่ได้สนใจในตัวเขาด้วยเหมือนกัน และพระเจ้าก็ได้ทิ้งให้เขาเผชิญอยู่ที่นี่ตามลำพัง แต่กลับกันหากเควินยอมมาอยู่ฝั่งผู้มีพระคุณแล้วล่ะก็เขาเนี่ยจะทำให้เควินได้อยู่ดีกินดีไปตลอดชีวิตเลย โดยที่โลกแห่งนี้เควินเนี่ยก็เป็นคนเดียวที่ปฏิเสธผู้มีพระคุณมาโดยตลอด แม้แต่ตอนนี้เขาเนี่ยก็ยังไม่ยอมเปลี่ยนใจ และในตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงเอะอะดังขึ้นข้างนอก โดยพอเควินเปิดประตูห้องออกไปดูก็ได้เห็นว่ามีตำรวจสองนายเนี่ยกำลังเถียงลาจิตที่อยู่ห้องข้างๆเขาอยู่ และยังไม่ทันที่เควินจะได้พูดหรือทำอะไร ลาจิตเนี่ยก็ถูกตำรวจยิงต่อหน้าต่อตาเขาไปก่อน และตำรวจเนี่ยก็ได้หันมาทางเขาต่อ ทำให้เควินจึงรีบวิ่งกลับเข้ามาในห้องพร้อมตะโกนบอกให้เกเบรียลเนี่ยหมอบลงแต่ทว่ามันก็ไม่ทันเพราะตำรวจเนี่ยได้ยิงเข้ามาไม่ยั้งทำให้เกเบรียลจึงถูกยิงล้มแน่นิ่งไป และจังหวะนั้นเองเควินจึงเห็นกำไลข้อมือของเกเบรียลและเพิ่งรู้ว่าเพื่อนนั้นเป็นผู้เปลี่ยนของผู้มีพระคุณมาโดยตลอด และพอได้เห็นแบบนั้นทำให้เควินจึงรีบดึงกำไลจากข้อมือของเกเบรียลมาใส่ให้ตัวเองและสับเปลี่ยนสถานที่ให้ตัวเองหนีไปจากหากระสุนออกมาได้ แต่ทว่ากำไลเนี่ยก็เกิดรวนขึ้นมาจนทำให้เควินถูกย้ายเปลี่ยนไปที่ยังโลกคู่ขนานหลายๆที่รวมไปถึงการได้เห็นทีน่าในโรงพยาบาลบ้าที่มีเกเบรียลในชุดหมอหลายร่างด้วย โดยเกเบรียลทั้งหมดเนี่ยก็ได้ตามไล่ล่าเขาจนเควินเนี่ยต้องหนีหัวซุกหัวซุนเข้าไปในห้องที่ทีน่าอยู่ทำให้เขาเนี่ยยิ่งรู้สึกผิดและเสียใจที่ได้เห็นเธอมีอาการเลื่อนลอยกับอาการทางจิต และเธอเนี่ยก็จำเขาได้และต้องการให้เขาเนี่ยพาเธอกลับไป โดยเธอเนี่ยก็โวยวายจนเกเบรียลเนี่ยตามมาเจอเขาทำให้เควินก็เลยรีบใช้กำไลหนีมาก่อน และเมื่อหนีออกมาแล้วทางด้านของเควินเขาเนี่ยก็ได้หนีมาโผล่ในบ้านของเควินอีกโลกหนึ่งและเควินที่นั่นเนี่ยก็ไม่พอใจมากที่เขาเนี่ยมาโผล่ที่นี่และอยากได้กำไลข้อมือเอาไว้เอง ทำให้เควินเนี่ยก็เลยต้องรีบหนีอีกครั้ง และแล้วเขาเนี่ยก็กลับมาอยู่ที่ห้องในอพาร์ตเมนต์ของเขาอีกครั้ง และตอนนี้ห้องเนี่ยก็ได้พังเละเทะเพราะว่าลูกกระสุนที่โดนยิงมาก่อนหน้านี้ ส่วนทางด้านของลาจิตที่ยังไม่ตายเขาเนี่ยก็ได้ถูกพาขึ้นรถพยาบาลออกไป ทำให้เควินเขาเนี่ยก็เลยต้องวิ่งหนีพวกตำรวจอีกรอบ และเขาเนี่ยก็ได้หนีมาหาลุโซที่โรงหนังและก็ได้ไล่เปิดจนเจอมอลลี่ที่สวมสร้อยคออีกครั้ง โดยลุโซเนี่ยก็ช่วยหาพิกัดของโลกนั้นให้กับเควินทำให้ตัวของเขาก็เลยได้ใช้กำไลพาตัวเองไปที่นั่นได้ทันเวลาก่อนที่จะถูกตำรวจจับได้ และเมื่อทางด้านของเควินเขาเนี่ยได้วาร์ปมายังอีกโลกในโลกที่มีมอลลี่ แต่ทว่าเมื่อมาถึงมอลลี่เนี่ยก็ไม่ยอมรับเขาโดยเธอเนี่ยบอกว่าเขาเป็นคนขอเลิกกับเธอเองและอยู่ๆตอนนี้เนี่ยจะกลับมาบอกว่ารักไม่ได้ ทำให้เควินเนี่ยก็เลยพยายามอธิบายว่านั่นเนี่ยไม่ใช่เขาแต่เธอเนี่ยก็ไม่ฟังแล้วโดยเธอเนี่ยก็ทำใจได้มานานแล้วและก็ได้เจอคนใหม่แล้วก็มีความสุขไปแล้ว และเธอเนี่ยก็อยากให้เขาได้ไปต่อและก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน และยิ่งเขาพูดว่าคนที่บอกเลิกเธอเนี่ยเป็นเควินอีกคนที่ถูกสับเปลี่ยนตัวมาก็ยิ่งทำให้เธอเนี่ยคิดว่าเขาต้องการจิตแพทย์ ส่วนการที่เธอเนี่ยยังใส่สร้อยเส้นนี้อยู่ก็เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยยังหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยลูกจะกลับมาหาเธอ แม้ว่าเควินเนี่ยจะหวังให้ตัวเองเปลี่ยนทุกอย่างได้และก็ได้กลับมาอยู่กับเธออีกครั้งแต่เขาเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้วอยู่ดี และในขณะที่เควินเนี่ยกำลังพยายามอ้อนวอนมอลลี่อยู่นั่นเอง ผู้มีพระคุณเนี่ยก็ได้ดึงเขากลับมายังโลกคู่ขนาน แล้วก็มาอยู่ที่โรงหนังอีกครั้ง แล้วก็ได้ดึงตัวทีน่ากลับมาด้วย โดยผู้มีพระคุณเนี่ยก็ได้บอกว่าลูกชายของเควินเนี่ยอยู่ในที่ที่เขาไม่สามารถพากลับมาได้ จากนั้นผู้มีพระคุณเนี่ยก็ให้เควินเลือกว่าจะช่วยให้ทีน่าได้กลับบ้าน หรือจะทำงานให้และได้กลับไปหามอลลี่อีกครั้ง และในขณะที่ผู้มีพระคุณเนี่ยกำลังเยาะเย้ยพระเจ้าว่าไม่เคยรับฟังหรือช่วยอะไรมนุษย์จริงๆ แมวของลุโซเนี่ยก็ได้เดินกลับมาหาเจ้าของของมันทำเอาผู้มีพระคุณเนี่ยถึงกับพูดไม่ออกไปเลย ส่วนทางด้านของเควิน เขาเนี่ยก็ยังคงเชื่อในพระเจ้าของเขาอยู่ แต่เขาเนี่ยก็ยังต้องเลือกอยู่ดี สุดท้ายเขาเนี่ยก็ตัดสินใจเลือกให้ทีน่าได้กลับไปหาครอบครัวของเธอ และก็บอกลามอลลี่ของเขา เพราะถึงอย่างไรเธอเนี่ยก็มีคนอื่นแล้วก็ไม่ได้รักเขาไปแล้ว โดยการตัดสินใจของเขาก็ทำให้ผู้มีพระคุณโกรธมาก ก่อนจะหยิบปืนขึ้นมาเล็งใส่เควิน ซึ่งยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า โดยหลังจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดไป และหลังจากนั้นเพียงแค่สักพักเดียว เมื่อเควินเนี่ยได้ตื่นขึ้นมา เขาเนี่ยกลับมีใบหน้าที่หนุ่มขึ้น ร่างกายแข็งแรง และก็ไม่มีบาดแผลถูกยิงบนแขนอีกแล้ว โดยเควินเนี่ยก็ได้มาอยู่ในโลกอีกใบ เป็นโลกที่มอลลี่เนี่ยเป็นพยาบาลและแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยตอนนี้มอลลี่เนี่ยก็นั่งอยู่ที่บาร์ตามลำพัง ทำให้เควินเนี่ยจึงเดินเข้าไปทักทายเธอ แบบที่ครั้งหนึ่งมอลลี่ของเขาเนี่ยเคยเข้ามาชวนเขาคุย ก่อนจะได้รู้ว่าลูกสาวของเธอเนี่ยมีชื่อว่าลูซี่ โดยในที่สุดเขากับเธอเนี่ยก็ลงเอยด้วยการได้แต่งงานกัน และเควินเนี่ยก็ได้มีความสุขกับมอลลี่และลูซี่ ก็จะมีลูกชายตัวน้อยด้วยกันอีกคน แม้วันนี้จะไม่ใช่โลกของเควินก็ตาม แต่มันเนี่ยก็ได้กลายเป็นบ้านของเขา และสุดท้ายเขาเนี่ยก็ได้ทุกอย่างแบบทวีคูณจนได้ ก่อนที่หนังเนี่ยจะตัดจบลงไป โดยในตอนท้ายของเรื่อง ในระหว่างฉาก end credit นักแสดงที่สวมบทเป็นเควินเนี่ยก็ได้ขอบคุณผู้ชม และก็ได้กล่าวถึงหนังเรื่องนี้ว่า การหาทางในความมืด ก็สามารถชี้ทางสว่างให้คนอื่นด้วยความเมตตาของเรา ดังที่เควินได้ทำผิดพลาดไป แต่เขานี่ก็ยังมีความหวัง และก็แก้ไขความผิดพลาดนั้นได้ ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะตัดจบลงไป แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง The Shift โดยหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้นี่ก็ถือว่าเป็นหนังแนวปีศาจซาตานอีกเรื่องเลยครับ ที่ดูเพลินๆสนุกสนุกใช้ได้เลย แต่ก็จะแอบมีบางจุดที่ดูแล้วก็รู้สึกงงๆนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลยครับ และถ้าเป็นเพื่อนๆเลยครับ ถ้าเจอกับผู้มีพระคุณแบบเควิน เพื่อนๆเนี่ยจะเลือกทำงานให้เขา และแลกกับความสุขที่เขาจะมอบให้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆที่ดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ ห้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ส่วนใน iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ หก เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่องแล้วก็มี TikTok ของช่องกันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเรา ก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้พวกเรา iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ